คุณไม่สบาย คุณเป็นหวัด ดูขี้มูกดิ ว้าย โอ้ย โอ้โหโอ้ย จะจามเปล่าจะจามเปล่า ฮะ โอ้ เป็นไงอ่ะ อะชิว อะชิวโอ้ย โอ้ย ขี้มูก ขี้มูกเพียบเลย เดี๋ยว จามซะมันจะได้ออกมาลูก อืม หันหน้ามา หันหน้ามาลูก เร็ว อืม เออ แม่บอกว่าอย่าเล่น อันเนี้ยไม่ต้องยุ่ง นี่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  นี่นี่นี่ มาหันหน้าให้แม่เช็คขี้มูกก่อน เอ้ย เออ อืม เป็นไง เนี่ย แม่ อย่าแม่บอกว่าอย่าตรงเนี้ยอย่ายุ่งเลย นี่อันเนี้ยของนะคุณอันเดียวเนี่ยอันเนี้ย เออ น้ำมูกยืดเลยอะยืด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 เลยอะ เออ เอาเอาไหลลงปากแล้วลูก <laughs>